โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม Four of Fun เอ
Today
ranking
วู้
ย่า
เย่
โย
วู้แอ
ย่า
เป็นอะไร ฮะ
เนี่ยเนี่ยทำไมคุณแจ๊คเนี่ยต้องบอกเลยว่าเอ้ยเป็นอะไร คุณมอสที่จะอ้าอ้างไม่ได้หรือยังไง
มันดีดเกินไป
เฮ้ยคนเขาชอบ แล้ววันนี้เนี่ยเรากลับมากับนี่เลยมีคนขอมาเขาบอกว่าอยากให้ทำลำแสงที่สวยงามของอุลตร้าแมนได้หรือไม่เราเลยจัดให้เลย
ครับผม ครับผม
กับสิ่งประดับลำแสงอุลตร้าแมนที่สวยงาม
โอ้โห
อ่ะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่า ไป
อันดับที่สิบครับลำแสงสโตเรียมของอุลตร้าแมนทาโร่นั่นเอง
อันนี้เนี่ยคือลำแสงของอุลตร้าแมนทาโร่นะครับและก็ลำแสงนี้เนี่ยมันจะมีสีที่มันไล่เฉดสีกันเห็นไหมมีสีเขียวสีส้มทาโร่เนี่ยจะกำหมัดข้างหนึ่งแล้วก็จะแบมือข้างหนึ่งไปแปะกับหมัดและเกิดลำแสงนี้ขึ้นมา
ใช่ ครับ เออ โอ้โหครับ
ซึ่งลำแสงเนี่ยค่อนข้างที่ใหญ่โตมากเพราะว่าแขนทาโร่มันยาวไง
ใช่ฮะ มันทั้งแถบแขนเลย
เออมันก็เลยทำให้เกิดลำแสงที่มีความสวยงามมันเหมือนจะเป็นเงาสะท้อนของตึกก็ได้นะครับจะเป็นเงาสะท้อนของตัวสัตว์ประหลาดก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครโดนลำแสงนี้ไปเนี่ยตายทุกตัวบอกเลย
อ่าครับผม ครับผม โอ้โห ใช่หรือเปล่า
ถ้าตายก็เลี้ยงไม่โตแค่นั้นเลยสำหรับลำแสงของอุลตร้าแมนทาโร่ภาพนี้ภาพเดียว
โอ้โห เออ มึงหาอันอื่นมาด้วย
<laughs>
อันดับที่เก้าครับลำแสงเมกาสเปเซียมของอุลตร้าแมนพาวเวอร์นั่นเอง
ผมบอกเลยว่าลำแสงเมกาสเปเซียมเนี่ยอุลตร้าแมนพาวเวอร์เนี่ยเป็นอุลตร้าแมนที่มีกล้ามเนื้อ
อ่าใช่
นะครับลำแสงของเขาเนี่ยจะเป็นแถบสีฟ้ามันมีจุดเด่นอยู่ที่รูปบวกที่เขาเอามือเนี่ยมาปะทะกัน
ทำไม ลำแสงของเขาเนี่ยออกมาทั้งแขนสองข้างเลยดิ
มันทำให้เกิดประจุไฟฟ้าไงและไฟฟ้าเนี่ยมันออกมาเป็นแสงสีฟ้าแล้วคล้ายๆกับเป็นรูปกากบาทรูป
อ่าครับผม โอ้โห
X หรือจะเป็นรูปบวกก็ได้
อ่าครับผม
นะครับปล่อยออกมาแบบนี้ลำแสงจะมีความจางหน่อยแต่ว่าโดยรวมแรงมากคือตอนจะปล่อยแสงเนี่ยพลังงานต้องหมดก่อน
ใช่ฮะ โอ้โห
นะครับถึงจะปล่อยแสงสุดท้ายได้ปล่อยแสงที่ปุ๊บตาเขาแดงเลยทำให้ลำแสงอันนี้ทั้งสวยงามทั้งแรงมากขนาดเซตตอนโดนเข้าไปเนี่ยตอนแรกไม่ตายนะ
อ๋อ อ่ายังไง
โดนสะท้อนกับฐานเนี่ยนะฐานกระเด้งกลับ
เออ โอ้โห
ตายเซตตอนนี่ขนาดเกาะมันแข็งแกร่งนะ
เออ ใช่ฮะ
ซาก้าต่อยไม่เข้าจริง
มันคนละเซตตันกันเลยเออมึงก็ลาไปซาก้าละ
โอเค
ไอ้บ้าอันดับที่แปดครับอ่าลำแสงเมเบียมไนท์ชูดของอุลตร้าแมนเมบิอุสนั่นเองร่างฟินิกเบฟด้วย
ผมบอกเลยว่าอันนี้คือการรวมตัวระหว่างเมบิอูสแล้วก็ฮิคาริรวมร่างกันซึ่งลำแสงก็ต้องมีการแยกกันให้มันชัดเจน
ครับผม นั่นมันแยกเป็นคนละชั้นเลยเหรอ
ก็เพราะว่าเบบิอูสมันจะเป็นสีแดงไงฮิคาริเป็นสีน้ำเงินการปล่อยแสงของเบบิอูสจะคล้ายๆกับอุลตร้าแมนเอทเอาแขนข้างนึงเนี่ยแบมือแล้วมาต่อที่ศอก
อ่าครับผม อ๋อ
แล้วก็ทำให้เกิดลำแสงที่ใหญ่มากซึ่งจะมีการแบ่งเลยเบบิอูสจะอยู่ข้างบนเป็นแสงสีแดง
โอ้โห ครับผม
แล้วก็ฮิคาริเนี่ยจะเป็นแสงสีน้ำเงินอยู่ข้างล่างและก็จะต่อกันเป็นไล่เฉดสีระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินได้ลงตัวมาก
โอ้โห ใช่ อ่าโอ้โหครับ
ซึ่งลำแสงเนี่ยจะคล้ายๆกับลำแสงสมัยก่อนที่มีขีดเล็กๆน้อยๆโดยรวมแล้วมันคลาสสิกมันดูดีง่ายๆสบายตาและดูสวยงาม
เออ เโอ้โห โอ้โห
นะครับสำหรับอุลตร้าแมนเมบิอุสฟีนิกซ์เบฟ
อันดับที่เจ็ดครับลำแสงอุลตร้าฟิวชั่นชูดของอุลตร้าแมนกิงกะวิกตอรี่
ผมบอกเลยว่าอุลตร้าแมนกิงกะวิกตอรี่เนี่ยเป็นการรวมกันระหว่างกิงกะกับวิกตอรี่ชื่อก็บอกอยู่แล้วแต่ว่าลำแสงของเขาเนี่ย
ใช่ ทำไมคุณมอส
ต้องไปที่อวกาศหรืออาจจะอยู่บนดินก็ได้
โอ้โห ครับผม
ซึ่งลำแสงของเขาเนี่ยมันปล่อยมารัวๆมันปุ๊บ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 รัวๆเห็นนะมันจะมีเป็นชั้นๆมันดูสร้างสรรค์ดีนะครับตอนที่อยู่ในลำแสงของแกเนี่ยจะมีประจุไฟฟ้าสีฟ้าเนี่ยอยู่รอบตรงมือของแกลำแสงแกเนี่ยจะออกเป็นสีขาวแต่ว่าถ้าเกิดคนดูเนี่ยอาจจะเป็นสีม่วงที่แบบม่วงจัดๆเลยม่วงจัดจะเป็นสีขาวเพราะว่า
โอ้โห อ่าครับผม ใช่ อ่าครับผม อ่า
ความร้อนของมันเนี่ยทำให้สีม่วงกลายเป็นสีขาวได้
โอ้โหเรานี่เป็นตุเป็นตะเหลือเกิน
มันตุเป็นตาอะไรเคยดูลิ้วกินน้ำไหมเห็นนะมันม่วงมากมันม่วงจนขาวสังเกตไหมดวงอาทิตย์เนี่ยเห็นนะไฟที่ร้อนแรง
ทำไม เออ อ่าครับผม อ่าใช่
สีแดงเนี่ยคิดว่าร้อนแรงแล้วใช่ไหมสีฟ้าเสือกร้อนแรงกว่าเห็นนะนี่มันคือสีขาวที่กลายเป็นสีม่วง
ใช่ฮะ โอ้โห โอ้โห
มันร้อนแรงมากคุณแจ๊คลองคิดดู
อ่าครับ เออ
ไอ้ซัด
ไม่แล้วมึงด่ากูทำควยอะไรฮะ
มันอินเนี่ยมันอินคนโง่เนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง
อ๋อ อ๋อคือหาว่ากูโง่ อันดับที่หกครับลำแสง True Superior ของอุลตร้าแมนทิกเกอร์ทรูธนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าลำแสงนี้เนี่ยโอ้โหเป็นลำแสงที่อลังการงานสร้างมากรวมพลังนะ
อ่าครับผม
ระหว่างตัวของทิกเกอร์กับตัวของดาร์คทิกเกอร์ที่ไม่รู้ว่ารวมกันได้ยังไง
อ่า ใช่ฮะ
แต่ว่าลำแสงที่ออกมาเนี่ยจะคล้ายๆกับมีความมืดหม่นๆหน่อย
มันแปลกๆไม่เหมือนกับลำแสงอุลตร้าแมนทั่วไปยังไงก็ไม่รู้
มันเป็นลำแสงที่สังเกตไหมว่าตัวของทิกเกอร์ทูธเนี่ยจะมีแสงตามร่างกายปจะเพิ่มเติมมาและพอแล้วต่อยแสงมันก็ปล่อยทีแล้วก็กระจายออกมาเลย
อ๋อครับ อ๋อ เออเหอ
ตอนกระจายเนี่ยจะเป็นอ่าสะเก็ดขี้ที่กระจายออกมา
สะเก็ดลำแสง
สะเก็ดลำแสงที่เป็นสีน้ำตาลคล้ายๆกับเป็นลำแสงความชั่วร้ายแต่ว่าด้านในนั้น
เออ ครับผม อ่า อ่าครับผม
จะเป็นแสงสีทองที่เอามาจากผู้เด็ก
เขาเป็นลำแสงนี่ที่เขารวมพลังกัน
ๆอ๋อ
มึงพวกเด็กๆอะไรมึงดูทีก้าหรือเปล่า เพราะคุณมอสน่าจะหลงอันนะ อืม
มันน่าจะโผล่มาแค่ครั้งเดียวนะตอนตอนจบแค่รอบเดียวเท่านั้น
ครับผม
ทุกคนกำลังใจไง
อ่าครับผม
เลยทำให้เกิดลำแสงนี้มา
โอ้อันดับที่ห้าครับลำแสงเอมิเลียมสลักเกอร์สเปเซียมของอุลตร้าแมนออฟล่างเอมิเลียมสลักเกอร์นั่นเอง
ผมบอกเลยว่าร่างนี้เนี่ยจะโผล่มาครั้งแรกเนี่ยอยู่ใน The Movie เขาเรียกเป็นภาคพิเศษของอุลตร้าออฟไฟ
โอ้ครับ
นะครับอันนี้จะได้พลังระหว่างของซีโร่และก็อุลตร้าเซเว่นด้วย
ครับ
ซึ่งลำแสงของเขาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีวงเนี่ยล้อมรอบเลยถ้าเกิดว่าเป็นออฟธรรมดาจะเป็นวงกลมอยู่ที่แขน
ใช่ฮะ
แต่ว่าอันนี้คือวงกลมเหมือนกับล้อมตัวเองเลยแล้วก็เอาลำแสงนี่ออกมาลำแสงที่โผล่มานั้นเป็นลำแสงที่รุนแรงมาก
อ่าครับ
ที่ออกมาเหมือนกับพื้นดินนี่กระจายนะ
โอ้โห
ไอหมอผีเนี่ยเขาเรียกว่าต้านไม่อยู่นะ
โอ้โห
คือกระเด็นไปทั้งหมดเกือบสองไมล์ลำแสงแรงไม่พอและสวยงามไม่พอ
อะไร
งดงามด้วย
มันอลังการทั้งมีวงแหวนล้อมรอบแล้วก็ ลำแสงที่ปล่อยออกไปมันมีหลากสี
เคยเห็นดาวเสาร์ไหมเห็นนะมันจะมีวงแหวนล้อมรอบอันนี้ก็เหมือนกันเห็นว่ามันจะแบ่งเป็นชั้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 นผมเนี่ยเขาเรียกว่าจินตนาการดี
อ๋อ เออว่ะ โห อันดับที่สี่ครับลำแสงเดเซียมของอุลตร้าแมนเบเรียลนั่นเอง
ขึ้นชื่อว่าตัวร้ายเนี่ยอย่างเบเรียลในลำแสงเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าร่างเดิมเขาในลำแสงอาจจะกิ๊กก๊อกง่อยๆไงเหมือนเจ้าพ่ออุลตร้าแต่ว่ารอบนี้เบเรียลพลังที่เขารวมร่างกับเลบัตมันเป็นแสงสีขาวที่ไล่มาอย่าเรียกว่าสีขาวเขาเรียกว่ามันคือแดงที่มันร้อนแรงมาก
ใช่ โอ้โห
ก่อนที่จะเป็นแดงที่แบบกระจายเป็นเป็นแดงธรรมดา
อ๋อมันลุกโชติช่วงชัชวาลเลยนะ
ซึ่งแขนเขาเนี่ยอาจจะร้อนมากซึ่งเบเรียลเนี่ยใช้ลำแสงนี้แค่แป๊บเดียวไม่งั้นมือไหม้ไอ้เหี้ยไม่ไหวชุดยางขาดหมด
ใช่ เออ โอ้โห เขาเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่ามันมีแบบสายแดงๆอะไรเงี้ย
เขาเรียกเป็นสายฟ้าสีแดงสายฟ้าแห่งความมืดอุลตร้าแมนจีก็มีเหมือนกันแต่ว่าอุลตร้าแมนจีเนี่ยสู้พ่อไม่ได้เพราะพ่อเนี่ยมันคือ
เออ อ่าครับครับ เออเรื่องจริง
original ของจริงแล้วพอเราปล่อยแสงเป็นสีแดงเนี้ย
อ่าครับผม
เริ่มก็เริ่มจางเลยจางไปสีแดงสีส้มแล้วก็แล้วก็หายไปเลยไม่ถึงตัวนะไม่ถึงตัวสัตว์ประหลาด
โอ้โห ปล่อยให้เบเลียวโดนฆ่าตาย อย่าปล่อยดีกว่า
เริ่มจาง
<laughs>
ลำแสงมันต้องปล่อยระยะไกลถ้าเกิดไกลเนี่ยไอสัตว์ไม่ตายแน่นอน
อ๋อ อ๋อมันไม่ถึงอันดับที่สามครับอ่าลำแสงโฟตอนสตรีมของอุลตร้าแมนไกอาร่าง Supreme Version
ผมบอกเลยว่าร่างไกอาซูพีเวอร์ชันเนี่ยโอ้โหเปิดตัวมาเนี่ยอลังการงานสร้างมากซึ่งลำแสงเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะลำแสงของเขาเนี่ยเหมือนกับจะเป็นการกราบไหว้
อ่า ครับผม โอ้ยังไง
เหมือนจะเป็นการไหว้สั่งเสียว่าอโหสิกรรมให้กูด้วย
คุณคิดไปเองหรือเปล่า
คิดไปเองอะไรมันนั่งไหว้แทนที่จะพับเพียบนะแต่ว่าขาเขาเนี่ยมันติดไง
อ๋อครับผม
เขามีพุงปล่อยแสงคือการเอามือเนี่ยฉีกออกเป็นลำแสงคล้ายๆกับเป็นอีดาบลำแสงที่ออกมานั้นจะเป็นคล้ายๆกับเป็นรอยนะ
อ๋อครับ เออริ้วๆเออ
มันริ้วๆรอยก็คือเหมือนกับลำแสงมันสั่นความที่ลำแสงมันสั่นเนี่ยมันทำให้มีเอกลักษณ์ของมันมากเลย
มันต้องให้ดูยิ่งใหญ่เหมือนกับหำไกอาในร่างนี้เลยนะ
หำไก่อาอะไรมึงไปดูหำอะไรเขาเขายัดยัดห่อหมกเข้าไปให้มันหมูให้มันดูแบบเฮ้ยเหมือนผู้ชาย
อ๋อคุณมอสก็ใส่ไม่ได้ใส่ทีมไม่เห็นหำเลยเล็กจัด
เออ คือเอาบางทีผู้หญิงอาจจะมีโหนกที่ใหญ่
อ๋อครับผม <laughs> ผมก็ลาไปนงไปโหนกแล้ว มาพูดถึงลำแสงก่อนดีกว่า
อ่าลำแสงก็เหมือนเดิมนะฮะลำแสงนี้จะออกเป็นแนวแบบสีขาวๆซะส่วนใหญ่เป็นสีม่วงๆอันนี้คือไกอาปล่อยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะดูสวยงามอลังการดี
อ่า เออครับ ครับผม
นะครับสำหรับอุลตร้าแมนไกย่า
อันดับที่สองครับลำแสงอ่ะกรูบิงของอุลตร้าแมนกรุ๊ปนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าอันนี้คือสามพี่น้องที่รวมร่างกันซึ่งแน่นอนว่าแสงสีเสียงอลังการแน่นอน
ใช่ฮะ
ขนาดอุลตร้าแมนลูปพาร์ฟเนี่ย
เออ <laughs> ทำไมอุลตร้าแมนรู้มันก็สวยอ่ะ
เออมันสวย
อ๋อครับผม
มันสวยแล้วไงแต่ว่าพอมาเป็นร่างนี้เนี่ยโอ้โหมึงทั้งท้องฟ้านี่คือมึงเอาหมดเลย
เออ โอ้โห มันเอาแบบว่าพวกเฉดสีที่ดูโดดเด่นมารวมตัวกัน
คล้ายๆกับกินขนมอ่ะ
อ่าครับผม
กินขนมที่มีหลายๆสีกินฟักทองแตงโม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฟักทองแตงโมฮะ ตอนแรกผมก็จะเชื่อนะแต่ว่าไม่ใช่แล้ว มันมันพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยมาเนี่ยไอ้นั่นมันจะมีแบบเฉดสีที่แบบมันดูน่ารัก
อ่าครับผม
ผสมกับความทมิฬเห็นลำแสงแบบนี้นะโอ้หวานฉ่ำตามากนะแต่ว่าด้วยความแรงของมันเนี่ยเป็นสีขาวมันปล่อยแบบเป็นเส้นยาวๆถ้าเกิดทุกคนสังเกตนะแต่ว่าเป็นเส้นยาวที่มีหลายเส้นมารวมกัน
เออ อ่าครับ อ๋อ
มันจะมีข้างบนเนี่ยที่แบบเส้นยาวที่มันไม่ต่อเนื่องกันถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตดีๆนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับอุลตร้าแมนกรุ๊ปนะครับ
อ่า มาถึงอ่ะอันดับที่หนึ่งฮะก็คือลำแสงอ่ะฟูมูลแหลกของอุลตร้าแมนคอสมอสเฮ้ยมาได้ไงอันดับหนึ่งเนี่ย
ครับ ผมบอกเลยว่าฟูมูลแหลกเนี่ยโผล่มาเนี่ยเอาจริงนะผมน้ำตาไหล
ครับผม มันสวยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เห็นครั้งแรกทีคุณแจ๊เห็นไหมน้ำแสงเมตตาทำในคอสมอสเนี่ยสัตว์ประหลาดเขาไม่อยากฆ่าเขาปล่อยแสงให้เขาสื่อออกไปก่อนสัตว์ประหลาดยังคุ้มข้างอยู่ไง
อ๋อ อ่าใช่
เขาต้องปล่อยฟูมูลแหลกเข้าไป
โอ้โห
ทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยอ่อนเพลียแล้วตายลงไปช้า
อ่าตายอะไรเขาเป็นคนดีเหมือนเดิม
ๆเอาจริงทุกคนรู้ถ้าเกิดว่าใครดูคอสมอสเนี่ยเขาก็ชอบลำแสงนี้และเป็นลำแสงที่เป็นสีทองด้วย
ครับผม โอ้โหใช่เปล่า
บางครั้งนี่ก็อาจจะเป็นทางสีขาว
อ่าใช่ฮะ
นะครับมันมันมันแล้วแต่ร่างกันไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีทองเนี่ยอาจจะเป็นอ่าขี้ของคอสมอสที่ออกมาด้วย
ใช่ เขาเนี่ยขับถ่ายโดยการปล่อยลำแสง <laughs> ก็เหมือนคุณมอสที่ทำทฤษฎีไง
อ่า
อุลตร้าแมนขี้ยังไง อาจจะปล่อยออกมาจากลำแสงคุณมอสเคยพูดไว้เออใช่
เอาอย่างนั้นเลยอ่ะ ไอ้แปลว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยเขาเรียกว่ารับขี้เต็มๆอะไรแบบนี้ไปเขาก็อาจจะได้รับพลังงานแสงก็คือเป็นพลังงานของเขาแล้วก็ปล่อยแสงแบบนี้ก็ได้
อ่าใช่ อ๋อ อ่าครับผม อ่าครับผม
มึงจะคิดเป็นขี้หมดเขากินข้าวอยู่ทำไงเนี่ยไอสัตว์ขี้เปียกขี้หมาแห้งเนี่ยมึงพูดมาได้ไง
ไม่
ขี้หมาที่เปียกฝนมึงพูดมาได้ยังไง
มึงอะเน้นอยู่คนเดียว เขาถุยข้าวทิ้งหมดแล้ว
ถ้าเกิดว่าผมไม่เอาอันนี้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแบบว่าประท้วง
อ่า เออใช่ฮะ
ประท้วงทั่วประเทศเลยบอกว่าโฟฟันไม่เอาฟูมูลแหลกเนี่ยไม่อันดับหนึ่งได้ยังไง
ครับ อ่า เออเออ
ประท้วงแบบโอ้โหคุณแจ๊คอยู่ไม่เป็นสุขแน่นะครับก็ขอจบกันไปเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับลำแสงอุลตร้าแมนที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมไอสัตว์แจ๊ด
เออ เราก็จัดให้เต็มๆนะสำหรับคนที่ขอมาจากคลิปก่อนๆอ่า
อุลตร้าแมนเนี่ยเราจับเต็มแน่นอนเพราะว่ารอบนี้อุลตร้าแมนเราขายดีแล้วเมื่อก่อนเนี่ยไม่ดูกันเลยนะภาคฮาชิบหายไววอดก็ไม่ดูกันแต่มาดูอะไรที่เป็นภาพไม่เป็นไรก
ครับผม เออ เออใช่ใช่ <laughs> เออู
ก็ทำภาพต่อไปแล้วกันง่ายกูด้วย
อ่าครับ ถ้าเกิดคุณชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
ครับ
ไม่ชอบเลยทำยังไง
กดนี้แล้วกันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊คกันไปว่าโถคุณแจ๊ค
อะไร
เจ็ดแม่ไอ้ควาย
โอ้โห ทานโทษด่าคุณมอสบ้างกันดิ โอเคฮะ
เจอในงานเนี่ยไหว้คุณหมอทุกคน
อ่าใช่
แล้วก็บอกเอ้ยไอสัตว์แจ๊ควันนี้ฮะ รู้เลยเป็นตลก
อ๋อใช่
เราเป็นตลกหลังๆเนี่ยเขาตลกก็ต้องโกนหัว
ผมให้อ่าพี่พี่บอลโกนคนเดียวดีกว่า
เดี๋ยวเจ๊จัดให้
เออ อ่าตอนนี้เราก็ยังมีช่อง Movie Dog ด้วยอ่าก็อย่าลืมไปกดติดตามสมัครสมาชิกกันได้
เออนะครับ นะครับเดือนละห้าสิบบาทต่อเดือนนะจะได้ Discord ไปคนอยู่ประมาณสักสองคนแล้วก็ไปปะปั่นกันเอง
เออแค่นั้นแหละ
อวตารคนนึงแล้วก็มาปั่นปั่นเอาภาพมามโนกันเอง
ใช่ใช่ เออมันไม่
นะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
อ่าถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไร
Facebook Fanpage โฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบ
ไม่อยากตอบเรายิงแล้ว
เพราะว่าเฟซเนี่ยจะบินแล้วไอ้เพจจะบินแล้ว
เออใช่ก็อย่าลืมนะรีบไปสั่งซื้อเสื้อกด
ไปติดตามเพจด้วยก่อนที่มันจะบิน
ใช่กดไลค์กันให้เยอะๆ กดดูคลิปเราด้วยวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ